ครูสอนภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดในโลกคือใคร คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนอื่นขอเล่าแบบนี้นะครับ ก็จะมีหลายคนเนี่ยตั้งเป้าการเรียนภาษาอังกฤษไว้ว่า อยากใช้ภาษาอังกฤษให้ได้เหมือนเจ้าของภาษา ซึ่งติวเตอร์แคนบอกเลยนะครับว่าการตั้งเป้าแบบนี้มันไม่ค่อย work ซึ่งการที่เราอยากจะตั้งเป้าการเรียนภาษาอังกฤษว่าจะต้องเรียนแล้วเป๊ะเวอร์นะครับ เรียนแล้วใช้ได้เหมือน native speakers เลย อันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเรา แต่ครูภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดในโลก ไม่ใช่เจ้าของภาษานะครับ และจริงอยู่ที่ว่าเราไปเรียนภาษาของเขา เราก็ต้องยึดการใช้ตามแบบที่เขาใช้ใช่ไหม แต่ว่าครูสอนภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดในโลกคือใครกันเหรอ ใช่ติวเตอร์แคนหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็นติวเตอร์คนไหนเหรอ ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ครูสอนภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดในโลก ก็คือตัวคุณเองนะครับ ฟังแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ ครูพี่แคนจะมาอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไร จากที่สำรวจตัวเองมานะครับ ตั้งแต่ที่เรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่สมัยมัธยม ที่อักษรศาสตร์จุฬาจนมาทำงานเป็นนักเขียนบางกอกโพสต์นะครับ รวมถึงเพื่อนๆที่เขาเก่งๆภาษาอังกฤษอยู่ในวงการการแปล อยู่ในวงการการสอน รวมถึงนักเรียนหลายๆคนที่มาเรียนแล้วก็สอบ IELTS ได้คะแนนที่ต้องการแล้วไปเรียนต่อต่างประเทศ ทุกคนรวมถึงตัวติวเตอร์แคนด้วยนะครับ ก็มีจุดร่วมหนึ่งก็คือว่าการที่จะเก่งภาษาอังกฤษได้นั้นน่ะก็คือทุกๆคนเนี่ยต่างก็ผิดพลาดมาเท่าไหร่ไม่รู้ต่อเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น จนวันหนึ่งความผิดพลาดมันก็ลดน้อยลงครับ อันนี้ไม่ใช่หลักการของการเก่งภาษาอย่างเดียว การที่เราจะเก่งอะไรก็ตามนะฮะก็เป็นหลักการเดียวกัน เพราะการที่เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับทำไปเรื่อยๆ ไม่ย่อท้อ ไม่ล้มเลิกกลางคัน ไม่ยอมแพ้ไปก่อน วันหนึ่งข้อผิดพลาดเหล่านั้นก็จะลดน้อยลงไปในที่สุด แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นมนุษย์เนาะ มันก็ไม่มีใครเป๊ะเวอร์ ไม่มีใคร perfect ตลอดเวลานะครับ แม้แต่เจ้าของภาษาเองก็ยังมีข้อผิดพลาดบ้าง ดังนั้นจึงไม่มีใครที่ไม่ผิดเลยนะ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะแอบอยากเถียงติวเตอร์แคนนะว่าเนี่ยไม่จริงหรอก เพราะว่าผมหรือหนูเนี่ยไปเรียนกับครูคนนั้น หรือว่าไปติวที่สถาบันนั้นสถาบันนี้นะครับเนี่ยครูคนนี้หรือที่นี่นะฮะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่แบบดีที่สุดปังที่สุดนะครับติวเตอร์แคนอยากจะบอกแบบนี้ ต่อให้เรามีโอกาสได้เรียนกับครูที่เก่งมากๆ หรือสถาบันที่แบบปังๆราคาสูงๆ หรือแม้แต่ได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตต่างแดน โดยเฉพาะในประเทศที่พูดภาษาอังกฤษตัวคุณเองนั่นแหละ ที่จะต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเอง ไม่มีใคร มาพูดแทนคุณได้ ไม่มีใครมาเขียน writing แทนคุณได้ ไม่มีใครฟังรับสารหรือว่าอ่าน passage แทนคุณได้นะครับ หรือว่าอ่านข้อความต่างๆ แทนคุณได้ คุณจะต้องเป็นคนทำเองทั้งหมด ดังนั้นคือตัวเราเองนี่แหละ ที่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเรานะครับ แล้วก็ค่อยๆเก่งขึ้นวันละนิดทุกๆวันสำหรับใครที่อยากเรียน IELTS กับ Tutor Can นะครับ แนะนำคอร์สนี้เลยครับ IELTS Ready คอร์สนี้เป็นคอร์ส IELTS สำหรับคนที่มีพื้นฐาน และต้องการดันคะแนนให้ไปถึง band 7แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่มีการสอนวิธีลัดนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สอนอะไรที่มันทำแล้วเสียเวลาทำแล้วไม่ได้คะแนน เน้นบอกสูตรให้ตอบตรงคำถามได้ง่ายแล้วก็ไวขึ้น คอร์สนี้ 13,900 บาทนะครับ แถมฟรี คอร์สปรับพื้นฐาน English Connections เพราะทุกทักษะเชื่อมโยงกันหมด คอร์สนี้เป็นคอร์สปรับพื้นฐานยังไม่ได้เริ่มติว IELTS เลยก็จริง แต่จะพาฝึกพูดฝึกเขียน และปรับภาษาของเราให้เป็นไปในเชิงวิชาการมากยิ่งขึ้น พอเราเรียนจบแล้วไปเริ่มติว IELTS จะได้เรียนแบบสบายๆนะครับ คอร์ส English Connections ตัวนี้มูลค่า 6,900 บาท ได้ฟรีเลย พิเศษนะครับสำหรับ Early Birds ก่อนที่จะมีการลงบทเรียนแรกในเดือนธันวาคม 2023 นี้ ทุกคอร์สที่พูดไปทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ รวมทั้งหมดเอาไปเลยในราคา 10,900 บาท และของแถมอื่นๆ อีกเพียบขึ้นอยู่กับช่วงที่สมัครเข้ามานะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง ใครสนใจทักไลน์มาได้เลยนะครับ หรือจะกดสมัครเองที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ